อ้าวหวัดดียามแลงครับผม พูดจาตามประสาชาวรถไถลันดันนาครับบอกกับบ่ทองบ้านเนาะ หลายคำเบาคำจาอะไร อ้าวมื้อนี้กะ คำแน่แหละครับครับตะเว้นค่อยล่ะ เศร้ามีแห้งเศร้าเมื่อยครับบานนี้ มังหันนี่ครับฟอร์ดให้สร้างเรียบสร้างเรียบครับคู่บตาก็เปลี่ยนกันเมืองมาซั่น ฮ่าคันมีแต่ฟอร์ดนี่ก็พอเฮ็ดอยู่ได้พี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยได้แหละครับแต่ว่าคันสิไปเน็กเอาเน็กเอา คือสองเผานี่ก็บ่ไหวครับ แต่ว่าเราต้องใจเย็นน้ำมันให้ไปเขียวมันคักหลายครับตามภาษา ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องก็สู้วัยรุ่นบ่ได้คือว่าแหละครับแต่ว่าก็แล้วคือกันครับ ไรให้ไรหน้าหมั่งปูหมั่งปลาแล้วคือกันครับ วันนี้สิพามา เบาเล่นเบาหัวตามภาษาคนมักรถไถครับ ให้นี่จ้าเอกนะครับเป็นผู้เฮ็ด มังหันนี่สร้างเรียบขึ้นไปไล่ไม้ครับ เพื่อสิดึงดินลงไปป่านข้างหน้าข้างล่างครับ ค่ำแล้วพี่น้องจอดเปีกเบียร์จักหน่อยนะครับ ให้นี่ก็ไก่สิได้รับแล้ว ผมก็ส่งลิ้นมาเพื่อเสียมาขึ้นขั้นแท้ แจทั้งนี้จากต่ำนะครับนี่ นี่ก็ บ่ได้บายฟอร์ดจักเทื่อพี่น้อง โดนบายเทื่อครับป่านขั้นแท้ก็บ่ค่อยงามมาได้หรอกครับนี่รอบแรกครับ รอบสองสิขึ้นอีกรอบหนึงครับ จากโตนกันแน่ครับต้องเฮ็ดขั้นใหญ่ๆจักหน่อยครับ จากโตนกันแน่กับทางล่างนะครับเพื่อ ยานขั้นในหน้าเพิ่นขาดเพื่อสิเอามาใส่จักรอบอยู่ครับร่มวีวีครับบรรยากาศดีมื้อนี้ ฝนตะเว้นคอยนะครับผม แดงเหียนๆอยู่ นี่ก็อยู่หน้าเซ่คือเก่า บอกในเรื่องรถไถนี่เนาะ พากันมักมาแต่เด็กแต่หน่อยพอนะครับฟอร์ดครับพี่น้องกันนี่ก็ได้ เนี่ยมันมักเนาะพี่น้อง อยู่บ้านกับพี่น้อง แถวบ้านก็ว่าเป็นหยังซื้อๆแต่รถไถกองอีดีน้ำเฮือนเต็มอยู่เพราะว่าคือบ่ซื้อรถเกี่ยวรถอันอื่นแน่ว่าซั่น เนี่ยมันเกิดมามักกันเนาะพี่น้องแต่สิไปสิเดินรถดำรถแมคโครมันก็บ่แม่นนี่แล้วเนาะ มันบ่ได้โยกคอนโทรลผ่านหาแม่ ผมมักในอาชีพนี่ครับหนึ่งแหละครับ บอกซื่อๆนี่คำมาเฮาก็เซามีแห้งครับเฮาอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเฮาบ่อยากเฮ็ดก็ได้ครับ เฮาเหมางานไปได้จังซี่ เพราะว่าเขาบ่ได้ว่านเขามื้ออื่นมื้อฮื้ออยู่แล้วครับเฮาก็ไปเรื่อยๆของเฮาครับ คืองานตัวนี้ผมก็สิเฮ็ดไว้ก่อนนะครับ มื้ออื่นก็สิไปถมสาพี่น้องตัวนี้มื้อฮื้อมื้ออื่นนั่นสิกลับมาเก็บให้เพิ่นครับเอาเงินเพิ่น มันสำบายใจแนวนี้แหละครับ นะครับเจ้าของนาเพิ่นย่างมาแล้ว ก็ สำบายใจบ่คือรถเกียร์รถอัดเฟืองนะครับ บืนหลมบืนตายไปดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่ได้อยู่ได้นอน ผมมักในอาชีพนี้ย้อนมันมันสำบายครับเฮ็ดไปเรื่อยๆตามแฮงเฮามีครับมื้อใดขี้คร้านเฮาก็หยุด มื้อใดดูเฮาก็ไปครับผม มือฮือเด้อพอสิว่ามาหาใหม่
ฮะ
มือฮือเด้อครับ แม่นมื้ออื่นผมสิไปเฮ็ดให้เขาอยู่ทางบ้านก่อนครับ
โอ้ ว่าฟ้าว่าแล้วเนาะบอกว่าถ้าว่านั่นก็เอารถไว้นี้สนอก
โอ้ <laughs> อืมครับอยู่หันก็มีอยู่งานสองงานนี่แหละพ่อ
แต่ว่าบ่คันมีงานทางใดวะ อ๋อ
ก็สิ
ว่าเฮ็ดให้มันแล้วแต่ถ้ามันสิมันซุ่ม
เฮ็ดเก็บให้เพิ่นเดี๋ยวคือกันครับก็ยังสิมาใหม่เพราะว่าผมสิลงมาเฮ็ดให้ป้าหมอนี่อยู่คำไหลอยู่
อืม
ก็บ่หลายหรอกครับพอดีย้อนใส่กันไปเต็มมือพอดีเหมือนกันก็ได้
ว่าฟ้ามาทันบ่น้อสนอก
<laughs> ท่านนี่เราก็ไปว่านั้นไปซื้อแนวแก่คำอยู่ เศร้ามีแหงจักหน่อยก่อน
นี่ก็
เมื่อวานนี่เอาหอดเดือกหอดเดือนสามสี่ทุ่มพุ่น
เอาน้ำใส่อัน หนองน้ำไว้ก็หึว่าซั่นดอกเพราะว่า
อืม
ไง เอิ้นพ่อนอนเฝ้าอยู่ซุมื้อ
นอนอยู่หน้านี่บ่บ่
เออนอนอยู่พุ่นน่ะ
บ่ได้เขามาในบ้านนี่ครับ
บ่
โอ้
นอกจากว่านี่เด้อพวกเฮ็ดมันนี่เด้อมันสิได้นอน
บ่ได้ ปิดหน้ายางบ่พ่อเดี๋ยวนี้
ปิดแล้วนี่มื้อมื้อนี้เขาไปปิด
ใบมันโดนเบิดหรอบ่ครับ
ก็ขึ้นใหม่แล้วเด้
อืม
ขึ้นใหม่แล้ว
เกินไม่ก็เขาทาทาอีกเดือนหนึงแม่นบ่ว่าจังเฮ็ดอีก
พูดแล้ว
ประมาณเดือนหนึงเนาะของผมก็น่าแล้วก็ปิดได้อยู่หั่นก็ได้
เดือนหนึงก็ก็ปลูก เขาปลูกมาแล้วไปแล้วก็จะได้ ไอ้ กี่ดีกะ
แม่น
เอาแต่มัน
หอยเสียงพระสวดนี่ว่ามันอยู่วัดนาตมุดบ่เนาะพ่อ
มันได้ยินสองสามบ้านพุ่นเด้ บ้านนาสมุทรอยู่นี่
แม่นบ่
บ้านนาขี้แล่นอยู่นี่ บ้านอิหยังก็อยู่นี่บ้าน
สนสนหัว
บ้านเป้า
มันเป่า
เออเป้าอยู่นี่
อันนี้มันสนหัวบ่นี่
บ้านเป้า
ข้ามเสไป
มั่วคือส่วนยังเหมือนบัน ยังคือ
วัดอยู่หิมเสบ่คือสิซ้ำวัดวัดบ้านดงบ้านเฮานี่แหล้วเนาะ
เลยมันหน้าตะมุดขึ้นมาไหม อีรอหิมหวย
โอ้ยบ้านอิหยังมีบ้านหนึ่งอยู่ตัวอยู่ส่วนทั้งคน
พูดจากันยามเลิกงานครับพี่น้อง
บันนี้ยังเนาะ
ทาแนวแก่ก่อน
เอไปมุนยิงปลาเขาเอิ่นกันอยู่ไหม พ่อกันก็ไปจ้ำกับพวกก็เจ้าใส่หม่องกัน
อืม บ้านอิหยังอะที่ ซาสะโคน่ะ
งัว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 ยังเนาะ
บ้านซาสะโคอยู่นี่
มันนอนมั่วบ่
เออแม่นบ่ มีอยู่บ่
จังว่าผมบ่เคยได้ยินชื่อจักเทื่อแต่ว่าฮู้จักแต่ว่ามีมันนาตามุดมันสีสุกนี่แหละฮู้จักซำนี่แหละ
อืม
แล้วก็มันขี้แดนคือพอว่าหั่นล่ะทางเข้าไปน่ะแหม
อืมบ้านนาขี้แล่นอยู่พูนอยู่ทางโค้งพุ่นน่ะ
แม่นมันอยู่ไกลมันคนละฝากกันพุ่นแต่ว่ามันต่อกันกับนาขี้แดนมันบ้านหยัง
อยู่เขา นี่ละบ้านนี้อยู่นี่ละอยู่กับเทนี่ละ
มันสิฝากมันติดสื่อ
เออติดเทอยู่นี่ละนี่
แม่นมันก็บ่ไกลกันเลย
บ้านนาตะมุดอยู่นี้
แม่นนาตะมุดอยู่ซื่อพี่
อืม
อยู่ซื่อท่าแพพี่เนาะ
อืม อยู่ท่าแพ มี
นี่เสียงเสียงประกาศจังแม่น
มีบ้าน
นี่นี่นี่เสียงประกาศนี่มันนาตะมุดนี่ เที่ยวนี่กับป้าร้ายให้ร้ายเนาะพ่อ
อืม อันนี้เอาจำนั่นบ่บ่ได้บุกไปอีกเด้บุกไปไปอีกกันบ่
เดี๋ยวเขาไปอีกเกี่ยวพ่อจังหน่อย
อืม เออบุกได้ก็เข้าไปเบิ่งดินก่อน
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาส่งลิ้นเอาไว้มันก่อนแล้วสิยับให้อีกก็ได้จักเมตรจักไดเนาะ
อืม อืมอืมถ้าว่ามันอันนั้นก็เหลือตัวอยู่นั่นล่ะ
ครับ <laughs>
ถ้าว่ามันได้เสมอแล้วก็โอเคโลด
ครับ มันก็อยากไปทางเสมอเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าก็สิเสริมให้อีกขั้นขั้นใหญ่ๆนะครับ
อืม เอาเอาดันไปถึงถึงทั้งคนรถ
นี่แหละพอไปอาชีพบ่ไทยเนาะมาหาเฮ็ดหมองง่ายก็ง่ายเลยว่าคือพอนี่ผมผมมักคักเป็นตาหมาดูขนาดเลยไปเฮ็ดหมองยากยากอีเลยบ่ ไปถือคนทุกคนเนี่ยโอ้เขาบ่ให้แล้วง่ายนะครับ
อ๋อ
ถือว่าดี
คือหวานนี่โอ้ยเมื่อย ยามเมืองกันเมืองกันไว้แนวนึงได้บ่บ่เทื่อไก่สิแล้วว่ามันบ่แม่นได้ฮอดพี่เขาว่าได้บาดนี้
ที่ของพ่อเมื่อลาติ
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดไปทีละน้อยทีละน้อยเอานะ
อย่างว่าผมก็บ่ค่อยเถียงเนาะผมก็เฮ็ดไปเรื่อยๆคือกันน่ะตามใจลูกค้ายามเขายังคิดฮอดเฮา
ลังลังเทียนี่ ลำฮอดแดนเขาเด้ทั้งเจ้าส่วนมากสิหลายเลย
แม่น
ลำ ต้องให้คนตรงข้ามผุนมา
แม่นครับ
อันนี้มองหันก็พ่อแย่น้อยให้ไปรอดว่าซั่นว่ามักจะได้เอาไปว่าซั่นว่า
โอ้แล้วคนบ้านได้พอ
บ้านนั่นนี่ บ้าน บ้านอิหยังก็บ้าน อิหยังก็อยู่นี่
ดอนงัวเอิ้นดอนงัวดอนงัว
เออนี่ละ อืม
ดอนหิม
ว่าหมอนั่นไปซื้อเบียร์ฮอดไสคือบ่มาจักเทื่อ สิได้กินง่ายบ่แนวนี้
มาจอกได้นี่
ใช่บ่
มีเฮา
พี่มันห้องอยู่พี่
เฮา
โอ้มาจอกก็มีได้พี่น้องแถวนี้
มื้อนั้นก็ยังเห็นเป็นเออเออ
เฮ้ยปีไหนก็ยังเห็นอยู่แปดโต
<laughs>
ตายก็หันได้วันนี้
โอ้หลายกว่าหั่นติ
อืม เมื่อคืนนี่อยู่อยู่หมองคอกงัวคอกหมู
มันก็สิหากินอยู่นำหมู่นี่แหละเนาะเนี่ยมันป่าใหญ่เนาะพ่อเนาะ
พอ มันไปกินมันพอที่พวกนี้มันหูเมียกิน
มันสิไม่โดนแดงอยู่พอได้สิอยู่กลางทุ่ง
นี่อยู่นี่อยู่นี่ป้าแฝกนี่
ป่าแฝกนี่มันมีน้ำมีไหนเนาะ
นี่ก็น้ำอยู่นี่น้ำกินก็ไปกินไก่หันไปกินไก่หัน
น้ำอยู่นี่แหละ แม่น <laughs>
ตามหลังมันอยู่นี่
ได้ได้จักเทื่ออยู่พ่อ
ว้า
โอ้
ยิงมาทันนักยา
อืม
เดี๋ยวแล้วให้ที่ดีมีแห้งก่อน
ครับ
หาที่ห่างมันละมานี่
คือกันนะเมื่อหันหน้าอยู่บ้านก็จอบมันอยู่หั่น มันบ่ทันได้มันจักเทื่อ เฮียน นี่ครับตัวนี้ก็สิปลูกมันครับพี่กายนี่ก็มาป่านคันแท้ให้เพิ่นพี่น้อง มันหันบ่ได้เขาเนาะเพราะว่าบ่ได้ไล่ดินครับเอา นึกว่ามันน้ำสิท่วมเนาะพอพี่กายนี่ ว่ามันน้ำน้ำเสมันท่วมมาฮอดเบิดครับแถวนี้ พอตกมาปีนี้ก็เลย อันนี้ น้ำบ่มีครับ ฝนบ่ดีก็เลยเฮ็ดเป็นหน้าบัดนี้ เฮ็ดใหม่ครับออกแบบใหม่ ครับคำมาก็พูดจากัน เรามีแห่งขันรถเกี่ยวนี่บ่ได้อยู่เนี่ยไม่ได้พอเนาะ
โอ้ย
เที่ยงคืนก็บ่ได้นอนเนี่ย อ่านี่โกนเวิร์ดเดี๋ยวนี้ดิหัวหน้ารถเกี่ยวเพิ่นนี่ไปนำเข้าคู่ปีนี่
กินเบียร์สิตายบ่ได้กินแหล้ว
กินเบียร์สิตายก็บ่ได้กินมันอยากไปซีดเวทสิตายก็บ่ได้พี่ <laughs> ฝ่าวเป็นฝ่าวได้คันเละคันเกี่ยวบ่เดี๋ยวขี้หนีบางทีนี่จึกจมโคตรบ่ได้หยังเลยอะ
อืม มันก็สิเอาอีกเที่ยวหนึงได้เลยเนาะ
แม่นครับ
ค่อยค่อยสิลาบ
แม่นครับมันต้องเอาปีอีกหลายเติบอยู่เขาเอาขึ้นกันแถซะก่อนหน่อยจึงสิไล่ให้มันเสมอครับบัด ตัวนี้ผมก็เสียทางลงให้สองฝั่งอะนะตัวนี้ก็เลี้ยวลงให้นี่ตัวนี้เลี้ยวลงให้นี่ ตัวนี้คันแม่นว่าหมอบานมันยกหลองน้ำลงมานี่สิพอดีเนาะพ่อ แม่นยกหลองมันแม่คันแม่นปลูกมันวะ
เออก็อยู่มาทางนี้ละ
แม่น เพราะว่ามันข่อยดีอยู่
ก็สิได้ก็สิได้เฮ็ดให้เขานั่นละปั้นเอาดินขึ้นมาจักหน่อย
แม่น
ผู้ พอได้น้ำให้นั่นอยู่ กันน้ำบ่อยู่
หรือหรือสิเฮ็ดเขาพ่อให้นี่
บ้านคือกันแต่ว่าปีนี้ก็สงสัยอยู่นี่
สิเฮ็ดอยู่บ่คันแท้คันนี่ซั่น
เฮ็ดอยู่น้อยๆ
คันเฮ็ดเขาสิหรือเอาทางผลบ่ปานเอาถึงพุ่นเนาะเอาถึงปานก็ได้ เพราะว่าดินเบิดอะดินทางล่างสิเอาลงไปบุ่มเบิด บ่ได้เผื่อไว้
ขึ้นมาหน้าเดียวหน้าเดียวก็พอ
ครับครับได้ครับ
บ่ได้เฮ็ดยาก
เอาคันซ้ำนี่เนาะซ้ำหมวนปานไว้นี่เนาะ
อืม
หมวนนี่ก็เสริมขึ้นอีกเห็นใหญ่เนี่ยครับน้ำ
เพราะว่าเออเพราะว่าคู่ใหญ่เฮาได้แล้วเด้
ครับ
อันนี้คู่น้อย
หมวนนั้นกันน้ำดีดอกกันน้ำมากก็สิเข้าท่าอยู่ดอก
อันนี้มันซื้อกันแล้วมันก็สิบ่ปานใดนะ มันพูดมัน